โอ้โหนี่หมดไป1กะละมังแล้วนะครับ
สอง
2แล้วนะถ้าแบบเป็นกล่องกล่องละเท่าไหร่นะครับ
50 บาท30 บาทค่ะ
30 บาท50 บาทนะครับ
ครับ
นี่นะครับ
มีหลายราคาค่ะเบอร์นี้120 บาทค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าเลือกได้เลยค่ะชอบลูกไหนเลือกได้เลย
มาครับทุกคนนะครับกล่องนี้นะครับในราคา60 บาทนะครับผมข้าวเหนียวนะครับถั่วแล้วก็ น้ำกะทินะ
คุณนะคะโอ้โหนึกว่าใครเพราะงั้นให้ไปเอาฝั่งนู้นแล้ว
มะม่วงนะ
สวัสดีค่ะฝากร้านด้วยนะคะร้านข้าวเหนียวมะม่วงบุ๋มบิ๋มนมโต
สวัสดีครับผมตลอนถ่ายคลิปนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับก็อยู่ที่ถนนศรีจำปานะครับผมนี่นะครับร้านที่ผมจะพาทุกคนนะครับมาดูมาแนะนำนะเป็นร้านที่เขามีกระแสดีมากๆนะครับตอนนี้นะครับชื่อร้าน ข้าวเหนียวมะม่วงนมโตนะครับผมแม่ค้าน่ารักมากๆนะครับผมเขาขายยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่ครับแม่ค้านะครับสวยมากแม่ค้าสวัสดีครับ ขออนุญาตติดไมค์นะครับผม
สวัสดีค่ะ
นี่ ครับน้องบุ๋มสวัสดีครับ
ค่ะ
ชื่อร้านเต็มๆชื่อร้านอะไรนะครับย้ำอีกรอบนึง
บุ๋มบิ๋มข้าวเหนียวมะม่วงนมโตค่ะ
น้องบุ๋มบิ๋มนะครับผมอันนี้คือเราขายที่นี่ทุกวันเลยไหมครับ
ค่ะ ทุกวันค่ะ
ครับผม
มีมะม่วงอกล่องมะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะแล้วก็ข้าวเหนียวมูนค่ะข้าวเหนียวมูนกิโลละ120
ครับผม ข้าวเหนียวมูนนะครับ
บาทค่ะ
กิโลละ120 บาทนะครับผมถ้าขายแบบเป็นกล่องกล่องเท่าไหร่ครับ
ค่ะ มีกล่องละ30 50 60 80ค่ะแล้วก็ตามสั่งค่ะ
ครับผม นี่นะฮะโอ้โหมี เยอะมากร้านใหญ่มากๆนะครับ
อันนั้น130ค่ะ
อันนี้เราขายที่นี่ทุกวันไหมครับ
ทุกวันค่ะต้องกลับประมาณบ่าย
ขายทุกวันเลย
2 โมงครึ่งค่ะ
บ่าย 2:30 นะฮะ
ยัน 4 ทุ่มครึ่งค่ะ
ถึง 4 ทุ่มครึ่ง
ใช่ค่ะทุกวันเลยค่ะ
ครับผมโอ้ ครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นถนนศรีจำปาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะถนนศรีจำปา
ก็อยู่ในตัวเมืองจังหวัดสมุทรสงครามเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับผมนี่นะฮะ ที่จริงผมมาที่นี่บ่อยมากๆนะแต่ว่าไม่เคยเจอ
รอคะ
หรือว่ามาผิดเวลา
พี่มาเวลาไหนคะ
ส่วนมากเลยจะมาประมาณทุ่ม 2 ทุ่ม
ทุ่ม 2 ทุ่ม
ใช่ฮะก็เดินผ่านไปผ่านมาบ่อยอยู่นะตรงนี้
ช่วง จริงเหรอแต่ไม่เคยเห็นเหรอคะ
จริงครับแต่ว่าไม่เคยเจอจริงๆแสดงว่าเดินผิดซอยหรือเปล่าไม่แน่ใจ
หนูขายทุกวันเลยค่ะ
<laughs> หนูขายทุกวันเลยเนาะ
ใช่ค่ะไม่มีวันหยุดค่ะ
นะครับผม
ฝนตกก็ขาย
เมื่อกี้เห็นพี่ๆวินมอเตอร์ไซค์มาสั่งเยอะมากๆเลย
ใช่ค่ะ
แสดงว่ามีส่งด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้
บริการส่งด้วยค่ะ
นี่ครับ
บางทีก็ลูกค้าเขาให้มาซื้ออะค่ะ
ครับอันนี้คือเรา ขายแบบเป็นกิโลด้วยใช่ไหมครับแบบ
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นมะม่วงล่ะครับ
มะม่วงก็ไปกิโลค่ะ
เป็นกิโลนะ
ใช่ค่ะ ขายหมดเลยค่ะลูกหนึ่งก็ขาย
ลูกนึงก็ขายนะครับ
แต่ไม่ขายครึ่งลูก
ไม่ขายครึ่งลูกนะ
ค่ะ
ตัวนี้คือเราทำเองเลยใช่ไหมครับ
ข้าวเหนียวนะคะใช่ค่ะ
ใช่ฮะทำเองเลยนะฮะขายมากี่ปีแล้วครับ
ใช่ค่ะ ถ้าตรงนี้ก็ประมาณ3 ปีแล้วค่ะ
3 ปีแล้วนะฮะโอ้โห น้องบุ๋มบิ๋มนะครับแม่ค้าน่ารักมากนะครับ เอามีขายแบบเป็นปลีกแล้วก็ส่งด้วยนะครับก็คือ
ใช่ค่ะ
ส่วนมากเลยเขาจะ รับไปขายต่อใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ถ้าขายปลีกนะขายส่ง ครับผมโอ้ลูกค้าเยอะนะครับทุกคนนะ
ลูกค้ามีอะไรบ้างเอ่ย
แป๊บนึงนะ โลละ50
อันนั้นมันงอมหน่อยนะพี่มันเหลือจากเมื่อวาน
นี่นะครับ
แล้วก็เอาข้าวเหนียวครึ่งโล
จ้า
อันนี้76 บาทค่ะ176ค่ะ
อันนี้150
อันนี้เป็นอะไรครับตัวนี้
150 เป็นอกล่องหอมค่ะ
เป็นอกล่องนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้กิโลเท่าไหร่
ไซส์ใหญ่สุดใน130 บาทค่ะ
130 บาท
ใช่ค่ะ
ถุงนี้เท่าไหร่นะถุงนี้
ถุงนี้150 บาทค่ะ
150 บาทนะครับ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบนะฮะ
เจอเสียเรารับเปลี่ยนค่ะ
โอเค
ของพี่มะม่วง 150ข้าวเหนียว 60เป็น 210บาท
ครับผม อ๋อนี่เขาจะขายเป็นแบบนี้นะครับทุกคนนะ นี่ขายแบบเป็นชุดใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวลูกค้าเขาจะเอาไป ทำเองนะครับ
ใช่ค่ะลูกค้าเลือกเอง
เราจะมีเป็นน้ำกะทิให้ด้วยไหม
มีค่ะ มีกะทิมีถั่วให้ค่ะ
อ๋อมีกะทิมีถั่วให้นะครับ
ค่ะ210 บาท300 500พี่ซื้อ210 บาทนะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
กล่องไหนคะ
เจอไม่หวานมาบอกหนูนะ
กล่องตรงไหนคะ กล่องตรงไหนคะ
ขายดีมากๆนะครับทุกคนนะครับนี่ฮะข้าวเหนียวมะม่วงนะครับน้องบุ๋มบิ๋มนะครับผมที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ
45นะคะ
ถ้าแบบเป็นกล่องกล่องละเท่าไหร่นะครับ
50 บาท30 บาทค่ะ
30 บาท50 บาทนะครับ
แล้วก็ตามสั่งราคาตามสั่งลูกค้าได้เลย
แล้วก็จะมีราคาตามสั่งด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับ นี่ครับดูนะฮะทุกคน
พี่รอแป๊บหนึ่งนะ
ร้านใหญ่มากๆนะครับทุกคนนะครับ ไม่แน่ใจว่ามีมะม่วงกี่สายพันธุ์เดี๋ยวผมสอบถามให้นะครับแม่ค้าขอสอบถามครับมะม่วงวันนี้มีกี่สายพันธุ์ครับ
วันนี้มี4 สายพันธุ์เลยค่ะ
4สายพันธุ์นะครับตัวที่กำลังทำอยู่ตัวนี้เป็นอะไรครับตัวนี้
อกล่องขาวค่ะหรืออกล่องเขียวค่ะ
เป็นอกล่องนะครับ
อันนี้ขายดีที่สุดในร้านแล้ว
อ๋อครับผมมีสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
มีอกล่องหอม อกล่องเขียว แล้วก็น้ำดอกไม้ทอง น้ำดอกไม้เบอร์4ค่ะ
ครับผมนี่ครับ ตัวที่กำลัง ทำตอนนี้ ชุดเท่าไหร่
อกล่องค่ะ ชุดละ50 บาทค่ะ
50 บาทนะครับ
ใช่ค่ะ หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบนะ หวานเหมือนแม่ค้าเลยไหม
ต้องชิมแล้วลูกค้า
นี่ครับผมก็ให้1ลูกไปเลยใช่ไหมครับต่อกล่อง
ลูกครึ่งค่ะ
ลูกครึ่งนะครับ
น้องเซนขออกล่องปอกหน่อยจ้า
เห็นร้าน
พี่เอาของพี่ได้ยังคะ
ยาวมากๆนะครับทุกคนเยอะมากๆนะครับไม่แน่ใจว่าเขาเตรียมมากี่กิโลนะวันนี้มะม่วงเยอะมากนะครับ
อ๋อเอาอกล่อง น้องเซนไม่ได้บอกเจ๊
นะฮะ
หนูนึกว่าน้องมันให้พี่แล้ว อันนี้ปอกกล่องละ30ค่ะ
นี่กล่องละ30
ใช่ค่ะ
ก็ต่อไป
ใช้อกล่องเหมือนกัน ลูกค้าสั่งอกล่อง
ทุกกล่องจะให้1ลูกครึ่งใช่ไหมครับ
ถ้า 30จะให้แค่ลูกเดียวค่ะ
หรือว่า เอาถ้า30 1ลูกนะครับ
ใช่ค่ะ
เตรียมมากี่โลครับวันนี้ไหมคะ
ก็เยอะอยู่นะ
เยอะอยู่เนาะ
100 ฟาโล
100 กว่าโลเลยนะครับ ถ้าเป็นมะม่วงนี่คือเราจะมีขายทั้งปีเลยใช่ไหมฮะ
มีทั้งน้ำดอกไม้มีทั้งปีค่ะ อกล่องมี ประมาณ 8-9 เดือนเองค่ะ
ครับผมนี่ครับเขาจะมีเป็นถั่วแล้วก็มี
กะทิค่ะ
น้ำกะทิให้นะครับ
ใช่ค่ะ น้องเซน30ลูก เจ๊ขอโทษนะ หนูนึกว่าน้องมันให้แล้ว
ใครมาเที่ยวนะครับผมจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ มาอุดหนุนได้นะครับบอกเลยนะครับว่าไม่ผิดหวังนะครับลูกค้าประจำนี่คือเพียบเลยนะครับ
อันนี้ได้แล้วค่ะ
ขายทั้งปีขายทุกวันนะครับ
ของใคร อกล่องเหรอ
เขาไม่ได้บอกอะไร
ไหนลูกค้าอยู่ไหน
เขาได้เข้ามา
อ่ะกะทิมา กะทิมา
รับอะไรจ๊ะ
หวานเจี๊ยบใช่ไหมครับ
หวานเจี๊ยบค่ะ ต้องมาลองชิมนะ
ต้องมาลองชิมนะครับมีรับออกงานอีเวนต์อะไรไหมครับ
มีค่ะ มีจัดเบรก
มีจัดเบรกด้วยนะครับในเขตไหนครับ
ใช่ค่ะ เขตแม่กลองเนี่ย
เขตแม่กลองนะหรือว่าเขตจังหวัดสมุทรสงครามนะครับจังหวัดใกล้เคียงนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ใกล้เคียง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ลองโทรมาติดต่อสอบถามได้นะครับเดี๋ยวยังไงเบอร์โทรผมจะทิ้งไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับผมก็ โทรมาสอบถามได้นะครับหรือว่าใครที่อยากจะมาลอง กินนะครับก็มาที่จังหวัดสมุทรสงครามได้นะฮะอยู่ที่ ถนนอะไรนะฮะ
ถนนศรีจำปาค่ะ
ถนนศรีจำปานะครับ
หน้าร้านพรศรี
รับอะไรจ้าลูกค้า
พี่เอาอะไรคะ
เอาข้าวเหนียวให้50
จ้าข้าวเหนียวเปล่านะคะ ไม่เอาครึ่งโลหรอพี่60
เอาครึ่งโลก็ได้ค่ะใส่ครึ่งโล
หมดอีกแล้ว
โอ้โหนี่หมดไป1กะละมังแล้วนะครับ
2
2แล้วนะเตรียมมากี่กะละมังครับวันนี้
7 7 8อะค่ะ
7-8 กะละมัง เฉพาะข้าวเหนียวมูลนะครับผม 7-8 กะละมังโอ้โหไม่ธรรมดา
ใช่ค่ะ
นี่ผมให้สังเกตดูนะทางร้านเขาจะใส่ ถุงมือนะครับจับหยิบจับอย่างดีเลยนะครับร้านนี้
ขอบคุณค่ะ
สองเซนซีเลยลูก อยู่นี่ค่ะ
ถ้าเป็นชุดนี้เท่าไหร่ครับแม่ค้า
60 บาทค่ะ
60 บาทนะครับ
ค่ะ เป็นอกล่องนะคะ
อันนี้คือเป็นอกล่องนะฮะ
ใช่ค่ะ
ตัวที่ขายดีที่สุดเลยใช่ไหมครับตัวนี้
ใช่ค่ะ หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ วันนี้หวานมากๆนะครับรู้สึกว่าแอดวันนี้จะสั่นๆนิดนึงนะเจอคนสวยนะครับ นี่ครับ
ลูกค้าเอาอะไรคะ ได้ค่ะ 60ก็2ลูก
60 บาท2ลูกนะครับ
ใช่แล้ว
นี่นะครับ60 บาทนะครับ
ค่ะ ลูกค้าเอาอกล่องหรือน้ำดอกไม้คะ มีหลายราคาค่ะ เบอร์นี้120 บาทค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้130อกล่องหอมค่ะ อันนี้อกล่องธรรมดา ได้ค่ะ ลูกค้าเลือกได้เลยค่ะ ชอบลูกไหนเลือกได้เลย ให้หนูปอกให้ไหมคะ ปอกฟรี
รับอะไรคะ
ปอกหรือไม่ปอกคะ
50 นะคะ
จ้ะ มาด้วยกันหรือเปล่าคะเปล่านะอ๋อโอเค
น้องบุ๋มบิ๋มบอกว่าหวานเจี๊ยบนะครับผมคุณยายนี่คือเป็นขาประจำใช่ไหมครับ เอากี่โลครับยาย
โลเดียว
1 โลนะครับ เอาข้าวเหนียวด้วยใช่ไหมครับ
ไม่เอา
อ๋อ เปล่าๆเลยเนาะ โอ้ลูกค้าประจำนี่ครับทุกคนโอ้โห เยอะมากครับ
อันนี้60นะคะ
ขายดีสุดๆนะครับทุกคน มีขายแบบเป็นลูกแบบเป็นโลแล้วก็มีแบบเป็นข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ
ไลน์แมนสองกล่อง
หรือว่าจะเป็นข้าวเหนียวอย่างเดียวก็ขายนะฮะ
ลูกค้าเอาไซส์นี้มานะ
นี่ครับผมตลอดถ่ายคลิปวันนี้บอกเลยนะครับว่าอยู่ที่ไหนก็หาเจอนะครับผมร้านแบบนี้นะครับผมร้านดีๆแบบนี้นะครับ
โลลงนี่จะ
มาอุดหนุนได้มา
วางโต๊ะนู้นไปก่อนเลย
ลองได้นะครับรับรองไม่ผิดหวังนะครับ
อันนี้ 166นะคะ166เหรอข้าวเหนียวด้วยไหมคะ
ก็อย่าดราม่านะฮะในการแต่งตัวก็ทุกวันนี้ก็เป็นการทำมาหากินนะครับในอาชีพสุจริตนะครับทุกคนนี่ก็มีเอกลักษณ์นะครับ
เป็น 226 ค่ะ 50 ข้างล่าง3 โล 100 ค่ะ
คนเรามีดีต้อง มีโชว์นะฮะบอกไว้เลยนะครับในยุคสมัยนี้นะครับ
50 บาทอีกกล่องหนึ่งนะคะ
อันนี้127จ้า เอานะคะได้
ลูกค้าแบบไหนดีคะ
ร้อนเลย
จ้าคุณป้าแป๊บนึงนะร้อนร้อนมากอันนี้166ข้าวเหนียว60แล้วก็อันนี้50 บาทนะคะ276 บาทค่ะ
แล้วนี่โลเท่าไหร่เนี่ย
130ค่ะ
ก็เหมือนนี่แหละ
ใช่ค่ะแต่คนละพันกันนะคะ
แล้วพันไหนดีอ่ะ พันนี้ดีไหม
ดีทั้งคู่แล้วหนูอะ
ไม่
นี่ลูกค้าเข้าไม่ขาด
อะไรนะคะ ได้ค่ะ
แม่ค้าสวยทั้งสามคนเลย คนนี้สวยกว่าเพื่อน
แม่ค้าสวยไหมครับยาย สวยนะสวยทุกคนนะ
คนนี้สวยกว่าเพื่อน
<laughs>
อันนี้โลเท่าไหร่
อันนั้น120ค่ะพี่หวานเจี๊ยบ
นี่ครับ
อันนั้นอกร่องขาวนะ
อันนี้เป็นอกล่องนะครับ
อันนี้ 123 ค่ะ
โลละ120นะครับหวานเจี๊ยบนะ
ได้ ถ้าไม่ใช่ข่าวประจำไม่ให้นะเนี่ย
เก็บไปร้อยก่อน ซื้อไปตักกันอีก
มาครับทุกคนนะครับกล่องนี้นะครับในราคา60 บาทนะครับผมข้าวเหนียวมะม่วงนะครับก็จะมีมะม่วงแล้วก็จะมี กะทินะฮะข้าวเหนียวมูนนะครับผมแล้วก็จะมีถั่วนะครับนี่ อันนี้60 บาทนะครับผม60 บาทเขาจะให้2ลูกนะครับเดี๋ยวเรามากินเลยครับ ยั่วๆเลยครับวันนี้ตลอดถ่ายคลิปนะฮะ ข้าวเหนียวนะครับถั่วแล้วก็ น้ำกะทินะ
ได้แล้วค่ะ พี่ไลแมนมาเอาตรงนี้ได้ไหมอะ
อร่อยมากครับอย่างที่แม่ค้าบอก หวานเจี๊ยบนะครับมะม่วงนะ
ขอบคุณนะคะโอ้โหหนูก็ใครเพราะงั้นให้ไปเอาฝั่งนู้นแล้ว
อร่อยมาก ข้าวเหนียวนุ่มนะครับ หอมน้ำกะทิแล้วก็มะม่วงหวานพอดีครับผม อืม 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 อร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ หวานไหมคะ
อร่อยจริงหวานจริง
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ หวานเหมือนแม่ค้าเลย <laughs> โอเคขอบคุณมากๆนะครับวันนี้
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากร้านด้วยนะคะ ร้านข้าวเหนียวมะม่วงบุ๋มบิ๋มนมโต แม่กลองค่ะ
ครับผมเปิดขายทุก
เปิดขายทุกวันค่ะตั้งแต่เวลาประมาณบ่าย
ครับผมเวลา
2 โมงครึ่งยัน4 ทุ่มค่ะ
ครับผมแล้วก็ใครที่สนใจรับออกงานนอกสถานที่
ค่ะ
ก็เบอร์โทรเบอร์อะไรครับ
0813491654 ค่ะ
ครับผมโอเคนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ